ครับก็สวัสดีครับ มาฟังเสียงธรรมชาติเองครับ ข้ามคันนาไปคันเดียวเองนะครับเนี่ย เห็นไหมครับตรงเสาคันนานะครับเขาร้องอยู่ นกกระตูมนะครับนกตูมนกตูมนะครับ แล้วก็ มาดูฝั่งนี้ครับ ธรรมชาติ ซึ่งข้าวจะตั้งรวงแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนะครับ ปลาลูกคอกนะครับจะไม่ค่อยมีนะครับแต่อันนี้ยังมีปลาลูกคอกอยู่เลยนะครับ ดูครับ ลองไปครับนกกระตูม ครับเนี่ย ยังมีให้เราเห็นยังมี อยู่นะครับ โอ้อยากจะซูมให้เห็นจริงเลยมันมืดจังเลยเนี่ย ครับ ด้วยความที่ ฤดูกาลของเขาหรือเปล่านะครับนี่ครับมาแล้วครับมาแล้ว ครับ นี่คือฝูงปลาลูกคอกนะครับหรือปลาช่อนตัวเล็กนี่นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าขนาดฤดูกาลมันอาจจะ ล่วงเลยจังหวะมาหรือเปล่าแต่ก็ยังออกลูกอยู่ <laughs> นี่ครับสังเกตธรรมชาติ ก็ดูกันครับว่า ธรรมชาติแบบนี้ยังจะมีฝนอีกรอบหรือเปล่านะครับ อันนี้เพียงแค่คาดเดานะครับไม่รู้นะครับว่าจะจริงไหมนะครับ นี่ครับ มันเป็นเพียงแค่การคาดเดาของเราแค่นั้นเองนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เขา กับฤดูกาลกับฝนจะเป็นแบบไหนเนาะ เราเพียงแค่คาดเดานะครับ ซึ่งถ้าเป็นชุดที่ ถ่ายไปครั้งที่แล้วน่าจะเดือนกว่าๆหรือว่า2 เดือนด้วยซ้ำไปน่าจะใหญ่แล้วนะครับน่าจะ ขยายตัวคือไม่อยู่เป็นฝูงแบบนี้แล้วนะครับ นี่ยังอยู่เป็นฝูงกันอยู่เลยครับ นี่เขาเรียกว่า หลงฤดูกาลกันหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับเอ้ากระตูมหยุดร้องแล้วเนี่ยโอ้ย เราอุตส่าห์จะฟังเสียงอะไรข้าวมันสูงครับเขาก็เลยบังร้องได้อยู่ใกล้นะครับถ้าเป็น ข้าวที่ต่ำเขาจะ ร้องไกลๆนะครับแต่วันนี้ร้องใกล้ <laughs> เราก็มาเดินดูข้าวนะครับ ซึ่งข้าวก็ ถือว่าเริ่มจะมี ป้องมีลำนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มาดูกันครับ ใกล้ๆใกล้ๆนะครับ ถอนหญ้าก่อน นี่ครับ ก็เริ่มจะมีลำ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะตัดได้นะครับถ้าจะตัดแต่ว่าถามว่าตัดได้ไหมตัดได้ครับตัดเฉพาะข้างบนนี้ครับ ตัดเฉพาะข้างบนนี้ครับถ้าจะตัดนะครับแต่ คิดว่าไม่น่าจะตัดก็เลยไม่ตัด <laughs> นะครับ นี่ครับ มีหลายชื่อนะครับเนี่ยหญ้าแบบนี้ บ้านผมเรียกหญ้าอังกฤษนะครับ เนี่ยบ้านผมเรียกหญ้าอังกฤษนะครับเนี่ย ครับแต่ที่อื่นอาจจะมีเรียกอีกชื่อหนึ่งก็หรือเปล่าเพราะว่าผมเคยได้ยินเขาเรียกคนละชื่อแต่ผมก็จำไม่ได้เลยแหละนะครับ <laughs> การเรียกชื่อต้นไม้การเรียกชื่อหญ้านะครับไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละที่นะครับก็ว่าไปครับ ไปครับ ไปดูอื่นๆอีกเผื่อมีค่อยว่ากันนะครับไปครับ ครับ เดินมาก็มาเจอของดีของดีนะครับ นานแล้วที่เรายังไม่ได้เก็บกันนะครับนี่ครับเห็ดหน้าแร่นะครับเนี่ยสองดอกหรือเปล่าดูสิ โอ้ยสองดอกติดกันซะด้วย <laughs> สุดยอดนะครับ ถือว่าเริ่มต้นของเราแล้วครับถ้ามีเห็ดแบบนี้น่าจะมีอย่างอื่นอยู่นะครับ ไปดูกันครับว่าเราจะมีเพิ่มหรือเปล่าพอได้ป่นได้แกงกันไหมนะครับ อาจจะต้มป่นแซ่บๆหรือจะแกงกันดี <laughs> ไปครับไปดูกันนะครับว่ามีไหมมีไหมมีไหมนะครับไปครับ เมื่อเราเดินมาเราก็มาเจอครับ โอ้โหครับดูครับ เห็ดผึ้งชาตินะครับเนี่ยเห็ดผึ้งชาตินะครับเนี่ย ดอกที่สวยด้วย3 ดอกนะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ จะมีพอได้ ป่นแซ่บๆกันหรือไม่ ไปดูกันครับว่า เราจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับ กับเห็ดสวยๆแบบนี้นะครับ ที่เดิมนะครับเนี่ยต้นชาติต้นพันชาติที่เดิมนะครับ คันเดิมนะครับ จาก เก็บเห็ด <laughs> ทุกครั้งทุกคราวคันเดิมนะครับ <laughs> สุดยอดแล้วครับไปครับ เราก็เจออีกแล้วครับ น่าจะใช่นะครับ ไม่น่าจะพลาดนะเนี่ย นั่น หนึ่งลูกครับ <laughs> เห็ดเผาะฝ้ายอีกแล้วครับ สองลูกนะครับ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนวางก่อนเอ้า นี่ <laughs> นึกว่าที่วางจะใช่อีกลูก นี่ขาวๆอย่างนี้ครับเนี่ยครับเราจะดูยากมากครับเนี่ยครับดูครับเนี่ยขาวๆแบบเนี้ย เนี่ยนี่คือ หนึ่งลูกนะครับเนี่ย ครับถ้าเราก็ต้องสังเกตแบบนี้ครับ ว่า ทีนี้เราก็เขี่ยหาครับทีนี้มีคู่มีอะไรที่บังอยู่แถวนี้ไหมครับ ถือว่าไม่มีครับถ้ามีเราก็จะเห็นเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้ามีเราก็จะเห็นแบบนี้ครับเนี่ย นะครับ โอ้ยก้มลงปวดเอวแน่ๆเลยดูท่าก้มครับดูท่าก้ม นะครับพอเราเขี่ยเราก็จะเจอนี่แน่หนึ่งดอกครับ มีอีกไหม มีอีกไหม มีไหม นี่ครับนี่แน่หนึ่งดอกครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ในที่ที่เรา จะหา สอง สามดอกนะครับ นั่นเห็นไหมครับพอเราเขี่ยเราก็จะเห็นนะครับ ถ้าเราไม่เขี่ยเราจะไม่เห็นนะครับนี่ครับอีกดอกหนึ่ง อุ้ยเน่าเสร็จแล้ว ถ้าบีบมันแตกมันก็จะเน่านะครับ พอเราบีบปั๊บมันก็รู้ทันทีแล้วเขาจะแตกเปาะทันทีนะครับ ถ้าเขาไม่แตกก็แสดงว่า ยัง กินได้อยู่นะครับ อ้าวมีเพื่อนเห็ดมีเพื่อนเห็ด <laughs> เอาอีกแล้วครับ 2-3 วันเดินลงมาอีกที เราก็จะเจอไปเรื่อยเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามีอีกไหม มีเพิ่มค่อยว่ากันนะครับไป ครับนี่แหละครับกับ เสียงนกตูมนะครับตุ๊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 บอยู่นะครับนี่ครับ 3-4 วันนี่ครับการบริหารเพื่อให้มีกินตลอด <laughs> 3-4 วันกินได้ 3-4 วันกินได้ได้กินนะครับนี่นะครับ เราก็จะเหลือเอาไว้เว้นห่างเอาไว้2-3 วันก่อนนี่ยังไม่ใหญ่นี่ยังไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ หน่อนี้มั้งนะครับมีอยู่3หน่อ4หน่อนะครับยังไม่ใหญ่ เราก็จะเหลือไว้แต่ว่ามาสับอีกทีก็ไปเจอหลงๆอย่างเงี้ย <laughs> กอเดิมนะครับกอไผ่ของเรากอเดิมที่ถ่ายก็ที่เดิมนะครับ นี่ครับการหาอยู่หากินของเรากอเดิมของเรากอเดียวด้วย <laughs> นะครับ นะครับเขาเรียกว่าการ รอจังหวะเอาไว้เพื่อมาเก็บกินครั้งต่อไปนะครับในวันนี้มีของแถมคือเห็ด ผึ้งชาตินะครับ3 ดอกนะครับแล้วก็เห็ดนาแร่2 ดอกนะครับนอกนั้นก็เป็นเห็ดเพาะ ฝ้าย อยู่ประมาณ7 ดอกนะครับ ถือว่าถ้าจะแกงใส่กันนี่ ได้ที่กันเลยทีเดียวแต่ก็ไม่รู้ว่าคนทำจะจัดการอย่างไร <laughs> ไปว่าไปนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าข้างบนจะมีอะไรให้ สรุปหรือเปล่าถ้าไม่มีก็คงจะสรุป ไปดูข้าวที่เราตัดเอาไว้ว่าจะยาวขนาดไหนอีกทีแล้วกันนะครับตอนสรุปหน่อไม้ข้างบนน่าจะยังไม่ได้เสร็จสับครับเพราะว่า เมื่อสับไปเมื่อกี้นี่ก็ มันเจ็บหลังขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนั้นก็คงจะเอาเว้นไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยวันหลังอีก 2-3 วันค่อยมาสับตรงนั้นเลยก็แล้วกันนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกปวดเอวอีกแล้วนะครับทนไม่ไหว หลังจากที่เราเดินลงดูทุ่งนาของเรานะครับว่า จะมีมากมีน้อยเท่าไหร่นะครับ ข้าวก็กำลังสวยกำลังงามเราก็เดี๋ยวไปดูผสมกันกับข้าวที่เราตัดแล้วกันนะครับ อยากจะมาใส่เบ็ดมากๆเลยครับแต่ว่าเอวยังไม่อนุญาตให้มาใส่เบ็ดเนี่ย โอ้ยจะทำไงดีเนี่ยนะครับ เอ้าค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีคนขโมยก่อนหรือเปล่าเพราะว่าเขามาขโมย ใส่ไปแล้ว2 ครั้ง3 ครั้งแล้วนะครับกับการ ใส่เบ็ดนะ ก็ไม่ว่านะครับเขาอยากหาอยู่หากินของเขาแล้วมั้งนะครับ ส่วนเราก็อยากจะกินในนาของตัวเอง เราไม่ได้ต้องการไปหากินที่อื่นก็ เอ้าไม่เป็นไร ค่อยว่าค่อยจากันนะครับ ค่อยเป็นไปดีไม่ดีอาจจะได้ลงมาปิดน้ำหรือเปล่าถ้าฝนไม่ตก รอฝนอะไรเงี้ยปิดน้ำให้ข้าว บ้างอะไรเงี้ยเนาะ ว่ากันแล้วไปนะครับ ในการบริหารในการจัดทำ ว่าจะเป็นยังไงนะครับกับต้นข้าวของเรา ดีไม่ดีก็อาจจะเป็นวันนี้แหละ เดี๋ยว เสร็จก็คงจะได้ถมน้ำขึ้นมาอีกหน่อยนึงไม่ให้มันไหลมาเพราะว่าน้ำฝั่งนี้มันเริ่ม จะลดน้อยแล้ว เดี๋ยวจะปิดน้ำตรงนี้ไว้ก่อน ถ้ามันตกมาแรงมันพังก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวจะทำการปิดน้ำปวดเอวก็ต้องทำครับ เพราะว่า มันเป็น สิ่งที่ต้องทำของเรานะครับ เอ้าอีกหน่อยนึงลืมอีกนะเนี่ย ดีนะหันกลับมาเห็นพอดีนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องดูแลสิ่งที่เราต้องทำนะครับ เราก็ต้องทำนะครับถึงจะปวดเอวเจ็บเอวมากๆแค่ไหนก็ต้องทำนะครับไปครับ มันถ่ายตอนทำไม่ได้ไม่เอาอาวุธไม่เอาอุปกรณ์เลยนะครับมีเสียมเล็กอันเดียวด้วยเนี่ย นะครับ แต่เราก็จะพยายาม ทำนะครับไปครับ bye bye นะครับทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งทุกคนทุกท่านนะครับ ไม่ไหวแล้วปวด <laughs> ปวดเอวไปแล้วครับจุ๊บจุ๊บ